แกะเลย
อยากกินไหม
แกะเลย ต้องเอา อ่อนไหมไอ้พ่อ
น้ำผึ้ง
แอบรักปัดน้ำปัดนะ
อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดีเอวเล่นปั้นเลยเหรอ ชอบจริงๆเลยอ่ะรู้เลยว่าแบบชอบมากๆลูก ทำไมลูกแปลงร่างเป็นแมวแล้วเนี่ย โอ้หรือว่าหมีเป็นหมีกินผึ้ง เพราะว่าคุณปู่เนี่ยที่อยู่ที่เยอรมันนะก็จะเป็นคนที่เลี้ยงผึ้งเขาก็จะมีสวนผลไม้แล้วเขาก็จะเลี้ยงผึ้งเป็นบ้านเป็นหลังๆเลยจำได้เลยตอนเด็กๆบางทีผมก็ยังเอาน้ำผึ้งของสวนปู่เนี่ยมายืนขายเลยนะที่เยอรมันนะมันเป็นแบบอะไรที่แบบเป็นความประทับใจตอนเด็กๆ
กากิ้งกือกากิ้งกือกา
มาส่งแต่เช้าเลย วันนี้นะฮะเราได้น้ำผึ้งนะครับส่งมาจากเชียงใหม่10 กิโล เป็นน้ำผึ้งที่แบบสดกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับสั่งที่ฟาร์มปั๊บขึ้นรถวิ่งมาส่งถึงหน้าบ้านเลยวันนี้จะเป็นเมนูของหวานที่ตอนนี้บอกเลยว่าฮอตฮิตจริงๆนะไม่ได้ฮิตเฉพาะในเมืองไทยนะเมืองนอกเขาก็ฮิตกันและน้องกาเนสชอบมากกับ Frozen Honey หรือว่าน้ำผึ้งแช่แข็งเหรอเดี๋ยววันนี้จะมาทำแต่ถ้าสมมุติเอาน้ำผึ้งขวดเนี่ยมาทำแล้วก็แช่แข็งมันก็จะดูธรรมดาไปวันนี้ เลยได้อุ้ยไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวไปเปิดข้างใน ไปดิหนัก ไปแล้ว มา เปิดกันครับผม เฮ้ย โอ้โห นี่คือน้ำผึ้งนะฮะโดยที่เรายกกันมาเป็นรวงแบบนี้เลยเดี๋ยววันนี้ daddy จะทำ Frozen Honey อยากกินไหม
แกะเลย
อยากกินไหม
แกะเลย
เอ้ยเยิ้มแบบนี้เลย
จะเป็นผลไม้
มันเป็นผลไม้เลยนะ
ต้องเอา อ่อนไหมไอ้พ่อ
ความพิเศษของน้ำผึ้งเนี่ยนะครับ
ไม่เหมือนส้ม
เหมือนส้มอ่ะลูกรู้สึกว่าได้กลิ่นส้มใช่ไหมพอผึ้งเขาอยู่ใกล้อะไรเช่นอยู่ใกล้สวนส้มอยู่ใกล้สวนผลไม้อะไรเนี่ยรสชาติของน้ำผึ้งมันก็จะเป็นตามผลไม้ชนิดนั้นๆนะอันนี้คือความพิเศษของน้ำผึ้งจริงๆวันนี้นะเราจะเอาน้ำผึ้ง ออกมาจากรวงผึ้งและเราก็จะเอาไปต้มก่อนเพื่อที่
จะทำไอติม
เฮ้ย อยากกินไหม ปกติลูกชอบกินใช่ไหม
ชอบกินไอติมมาก
ไอติมน้ำผึ้งนี่เหรอ
ไอติมแลมโบ
น้ำผึ้ง
ไอวังปัดน้ำปั๊บจับปั๊บ
อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดีเอวเล่นปั้นเลยเหรอ วันนี้ไม่ได้ถ่ายแล้วหอมกันอยู่นั่นแหละ ว้าวมาแล้ว คือจริงๆเนี่ยเวลาที่เขาทำรังผึ้งแบบนี้เขาก็จะหาอะไรที่มันเป็นแกนกลางยึดอยู่นะครับบางคนก็ใช้ลวดผึ้งเนี่ยเขามาทำรังเนี่ยมันก็ได้มีจุดที่มันยึดพอมันแข็งตัวปุ๊บมันก็จะเป็นรังมันก็เป็นเฟรมออกมาแบบนี้ นี่เฟรมอ่ะใส่เฟรมใส่กรอบรูปใส่กรอบรูปเอาหน้าเขามา เอ้ย ชอบจริงๆเลยอ่ะรู้เลยว่าแบบชอบมากๆลูก ทำไมลูกแปลงร่างเป็นแมวแล้วเนี่ย โอ้หรือว่าหมี เป็นหมีกินผึ้ง น้ำผึ้งเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอาหารที่อยู่กับมนุษย์เนี่ยดั้งเดิมเลยตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยเขาก็เอาผึ้งมาเพื่อที่จะเติมความหวานตั้งแต่ก่อนนี่มีการสกัดเป็นน้ำตาลเนี่ยเมื่อก่อนเขาใช้น้ำผึ้งกันนะฮะซึ่งประโยชน์ของน้ำผึ้งเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าดีมาก มันจะช่วยเรื่องของการบำรุงผิวพรรณบำรุงสมองมันมีสารอาหารที่ร่างกายต้องการหลายอย่างแต่ถ้าบำรุงเยอะเกินไปนะฮะแน่นอนมันหวานพอมันหวานปุ๊บมันก็มีน้ำตาลแล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะมันก็จะทำให้อ้วน เพราะฉะนั้นเราจะต้องกินอย่างพอสมควรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ส่วนน้ำผึ้งเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าถามว่าเราเอาจากรวงเนี่ยสามารถกินได้เลยไหมส่วนตัวผมนะผมคิดว่าได้เพราะว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยผมก็จะผูกพันกับน้ำผึ้งเพราะว่าคุณปู่เนี่ยที่อยู่ที่เยอรมันนะก็จะเป็นคนที่เลี้ยงผึ้งเขาก็จะมีสวนผลไม้แล้วเขาก็จะเลี้ยงผึ้งเป็นบ้านเป็นหลังๆเลยพอเราได้น้ำผึ้งมาเสร็จนะบางทีมันก็เยอะมากๆจำได้เลยตอนเด็กๆบางทีผมก็ยังเอาน้ำผึ้งของสวนปู่เนี่ยมายืนขายเลยนะที่เยอรมันนะมันเป็นแบบอะไรที่แบบเป็นความประทับใจตอนเด็กๆคือน้ำผึ้งเนี่ยจริงๆเนี่ยสามารถกินได้เลยเพราะว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่เขาเรียกกันว่าน้ำผึ้งบริสุทธิ์แต่ถ้าแบบเอาให้ make sure เลยนะก็เอาไปต้มสักหน่อยพอเราไปต้มเนี่ยเราก็จะได้น้ำผึ้งที่มันผ่านการฆ่าเชื้อ รวมถึงไอตัวที่มันเป็นรังผึ้งไขผึ้งอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็จะละลายไปเป็นน้ำผึ้งด้วย เพราะว่าถ้าสมมติมันยังเป็นไขขาวๆแบบเนี้ยบางทีเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยย่อย เด็กๆกินเข้าไปบางทีท้องจะไม่ค่อยย่อยท้องอืดได้นะครับ เอาไปต้มให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาทำไอติมกันดีกว่าดีไหม
ไปทำไอติมดีกว่า
เอาไหม อ่ะไปตั้งไฟกันดีกว่าไป นี่นะครับเราต้มเรียบร้อยเนี่ย เฮ้ยคือรวงผึ้งต่างๆเนี่ยมันละลายไปเป็นน้ำหมดเลยอ่ะแต่มันก็จะมีผิวด้านบนนะครับที่มันก็ยังขาวๆอยู่นะซึ่งเดี๋ยวเราจะกรองออก โอ้โหเฮ้ยตอนนี้มันเป็นเหมือนแบบผลึกสวยมากอ่ะ นี่เราก็ใส่ลงไปในแม่พิมพ์แบบนี้นะครับ ซึบ โอ้มันก็จะมีเลอะเทอะบ้างนิดหน่อย <laughs> ไดโนเสาร์เนี่ย มาหลังไดโนศุกร์ ไดโนอาทิตย์ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะน้ำผึ้งเนี่ยนะครับใส่แม่พิมพ์ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกมาเป็น Frozen Honey นะครับหรือว่าไอศครีมน้ำผึ้งแท้ 100% เช้าวันถัดไปเป็นอะไรที่แบบถ่ายวันเดียวไม่จบอะ อะไรวะเนี่ยกับไอติมน้ำผึ้งแช่แข็งเนี่ย อะไรมันจะวุ่นวายขนาดนี้ถ่ายกันข้ามวันข้ามคืนเนี่ยกองถ่ายก็ต้องห่างกัน2 วัน กับไอ้น้ำผึ้งเนี่ยใช่ไหมลูกกาเนส
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วใช่ก็ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยยังไม่เสร็จเลย เพราะมันไม่ยอมแข็งโดยเราก็เปลี่ยนวิธีนะฮะแช่ยังไงมันก็ไม่ยอมแข็งผ่านไปหลายชั่วโมงจนข้ามคืนไม่แข็งโดยที่เราใช้วิธีนะครับในการทำก็คือเอาไดไอซ์อัดเลยให้มันแข็งตรงนี้นะครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นวิธีที่ไม่ได้แนะนำนะไม่ได้แนะนำให้ทำกันก็คือเอาไดไอซ์ใส่ไปเพราะว่าจริงๆเนี่ยไดไอซ์มันก็ไม่ได้ไว้รับประทานอยู่แล้วนะครับไว้แช่แล้วก็อัดให้มันแข็งเพราะฉะนั้นบางอันเนี่ยถ้าบอกกันตามตรงนะบางอันมันก็มีไดไอซ์กระเด็นไปด้วยนะครับเนื่องจากปิดไม่หมดปิดไม่มิดเนี่ย โอ้โหเฮ้ย เนี่ยไดไอซ์นะฮะอันนี้เตือนเลยนะเด็กๆนะไม่ควรเล่นตามนะฮะไดไอซ์เนี่ยมันไม่ใช่ของเล่นของเด็กการทดลองครั้งนี้นะฮะบอกเลยครับว่าลำบากและยุ่งยากมากใครเป็นคนคิดวะเนี่ยไอ challenge เนี่ยใครเป็นคนคิด มาแล้วเฮ้ย
เออแข็งเว้ย
อ่ะนี่นะ โอ้โหเฮ้ย นี่คือการทดลองแบบใหม่นะฮะโดยใช้ไดไอซ์อัดแข็งนะครับ เฮ้ยซึ่งมันก็แข็งจริงอ่ะอันนี้คือไม่โดนสัมผัสไดไอซ์นะฮะเพราะว่า มันถูกปิดนะ cover ไว้เรียบร้อยใช่ไหมที่เห็นขาวๆนี่คือไอความเย็นของเขานะฮะ กันเลย แต่ถ้าพูดตรงๆมันก็เพลินดีเหมือนกันเด็กๆก็อาจจะชอบนะ แต่ก็ต้องเตือนกันไว้ว่าน้ำผึ้งเนี่ยเป็นของตามธรรมชาติที่มีประโยชน์นะครับแต่ควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะนะครับเพราะมันหวานเยอะเนี่ยมันจะก่อโรคนะครับรวมถึงนะครับน้ำผึ้งนะครับบางตัวที่มันไม่ได้ผ่านกรรมวิธีในการฆ่าเชื้อเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้คุณท้องเสียได้เหมือนกันนะอันนี้แล้วแต่คนบางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นนะครับแต่ก็ต้องเตือนกันไว้โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยอย่าไปกินเยอะเด็กต่ำกว่า1 ขวบเขาก็ไม่ควรให้กินเลยนะไม่เหมาะกับเด็กเล็กๆเอางี้นะฮะผมบอกเลยนะครับว่าไม่อยากแนะนำให้เอาไปทำกันนะครับมันเลอะเทอะเละเทะไปหมดเลยเนี่ยมดขึ้นบ้านนี่โอ้โห ไม่ต้องไปทำตามหรอกเอาให้ดูแล้วก็รู้กันไว้แต่ถ้าใครอยากลองทำก็ทำได้ทำแบบเล็กๆน้อยๆนะ หน่วยพอแล้วมั้งเบาหวานได้กินแล้ว พอยังช็อตสวยยัง
เมื่อกี้ตอนย้อยๆสวยดียืดๆเนี่ยเออไอ้อีก
เอาอีกเหรอ ไม่ได้แกล้งกันใช่ไหม
ไม่แก้
โอ้โหหวานแสบคอไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยสตรอเบอรี่หรืออุนจิให้ทายครับใครบอกว่าเป็นสตรอเบอรี่กด1นะครับอุนจิกด2เอ้ย ให้พี่อิง เอาของพี่อิงอันหนึ่งแล้วกัน โดนปาดหน้าไปแล้วเฮ้ มือเหนียวหมดเลยอ่ะ
เอามาให้กันในกินหน่อยเดี๋ยวนี้
ชอบไหมครับ
ครับ
ชอบเหรอครับโอ้โห ฟอสซิลไดโนเสาร์จูราสสิกพาร์ค
ฟอสซิลไดโนฟอสซิลมัน ตัวรู้สึกปากมันเหมือนกิ้งก่า
เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนกิ้งก่า
กิ้งก่าเหรอไอ้มันไดโนเสาร์นะ
กิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่ากิ้งกือกิ้งก่า
เอาเป็นว่าวันนี้นะฮะเราหวานกันแค่นี้พอดีกว่านะครับถ้าหวานไปมากกว่านี้มันจะมากเกินไปเราไปกันก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าจะทำอะไรสนุกสนุกกันอีกนะครับติดตามกับแดนเนรมิตอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด
แดนเนรมิตกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กระดิ่ง
เฮ้ยไปแล้วครับสวัสดีครับ
แล้วก็เนี่ยว่ากระดิ่ง
กระดิ่งอย่างเงี้ยกระดิ่งอย่างเงี้ยกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้ง โอเคบ๊ายบายสวัสดีคร
บ๊ายบายสัวัสดีครับครับครับ
บ